ศูนย์ส่งเสริมการเรียนรู้ระดับอำเภอเมืองอุตรดิตถ์ ขอนำเสนอสรุปผลการดำเนินงาน ประจำปีงบประมาณ 2569 ประจำเดือนพฤศจิกายน 2568 รายละเอียดดังนี้ สรุปผลการเบิกจ่ายเงินงบประมาณ คิดเป็นร้อยละ 14.90 งานจัดการเรียนรู้ตลอดชีวิต ห้องสมุดประชาชนจังหวัดอุตรดิตถ์ จัดกิจกรรมส่งเสริมการอ่านและการเรียนรู้ เป้าหมาย 880 คน ผลการดำเนินงาน 925 คน ห้องสมุดประชาชนเฉลิมราชกุมารี อำเภอเมืองอุตรดิตถ์ จัดกิจกรรมส่งเสริมการอ่านและการเรียนรู้ เป้าหมาย 1,490 คน ผลการดำเนินงาน 1,609 คน งานการเรียนรู้เพื่อคุณวุฒิตามระดับ วันที่ 29-30 พฤศจิกายน สกร.ระดับอำเภอเมืองอุตรดิตถ์ จัดโครงการพัฒนาคุณภาพผู้เรียน กิจกรรมเพื่อพัฒนาความรู้ความสามารถด้านเทคโนโลยีสารสนเทศ การสืบค้นข้อมูลทางอินเทอร์เน็ต และส่งเสริมการเรียนรู้เพื่อความปลอดภัยในยุคดิจิทัล สำหรับนักศึกษาสกร.ระดับอำเภอเมืองอุตรดิตถ์ ภาคเรียนที่ 2 ปีการศึกษา 2568 กิจกรรมที่เกี่ยวกับสถาบันชาติ ศาสนา และพระมหากษัตริย์ วันที่ 1-5 พฤศจิกายน จัดกิจกรรมสอนทำริบบิ้นไว้อาลัย ในพื้นที่อำเภอเมืองอุตรดิตถ์ จำนวน 17 ตำบล วันที่ 25 พฤศจิกายน บุคลากรเข้าร่วมพิธีบำเพ็ญกุศล อุทิศถวายพระบาทสมเด็จพระมงกุฎเกล้าเจ้าอยู่หัว เนื่องในโอกาสวันคล้ายวันสวรรคต 100 ปี และพิธีวางพวงมาลา และถวายราชสดุดี งานวันสัตวรรษามหาธีรราชานุสรณ์ ณ ค่ายลูกเสือจังหวัดอุตรดิตถ์ งานเครือข่าย วันที่ 15-24 พฤศจิกายน บุคลากรและนักศึกษาเข้าร่วมโครงการฝึกอบรมมวยไทย พระยาพิชัยดาบหัก หลักสูตรเบื้องต้นประเจียดแดง ตามโครงการขับเคลื่อนซอฟต์พาวเวอร์ มวยไทยพระยาพิชัยดาบหัก ณ หอประชุมโรงเรียนองค์การบริหารส่วนจังหวัดอุตรดิตถ์ งานอื่น ๆ วันที่ 26-27 พฤศจิกายน ข้าราชการครู ครูศูนย์การเรียนรู้ และครู ปวช เข้าร่วมโครงการพัฒนาครู การจัดทำแผนจัดกระบวนการเรียนรู้แบบบูรณาการ และสร้างสื่อด้วย AI เพื่อส่งเสริมการเรียนรู้ประจำปีงบประมาณ 2569 ณ ห้องประชุมสำนักงานสกร.ประจำจังหวัดอุตรดิตถ์